นาถยาแดงบุหงา วัย 61 ปีลาจอไม่คิดหวนคืน ลบภาพนางเอกขึ้นแท่นสส นาถยาแดงบุหงา วัย 61 ปีซุปเปอร์สตาร์ยุค 80 ลาจอ 33 ปีไม่คิดหวนคืน นาถยามีชื่อเล่นว่า กุ๊ก เกิดที่กรุงเทพมหานคร เรียนจบชั้นมศ.5 จากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรี 9 เข้าสู่วงการบันเทิงขณะเรียนคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยการชักนำของอาจารย์มหาวิทยาลัยเริ่มต้น จากการถ่ายแบบเคยถ่ายโฆษณาสินค้าเช่น ครีมเลอรัวกรีสปอร์ต ยาสระผมซิลเวอร์ เบลจักรยานยนต์คาวาซากิเคยเป็นพิธีกร รายการเปิดใจดาราคู่กับประมุขสุภสาร ทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง7สีนาถยาเข้าสู่วงการภาพยนตร์ครั้งแรกโดยการ ชักนำของเปียกโปสเตอร์ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง โดยได้รับบทนางเอก เป็นคุณหญิงกีดสาวใหญ่สูงศักดิ์ผู้มีใจพักกับความรักแรกพบในต่างแดนในเรื่อง ข้างหลังภาพคู่กับอำพลลำพูนเข้าฉายเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2528 สร้างชื่อเสียง และแจ้งเกิดให้ทันทีต่อมานาถยาพลิกบทบาท เป็นทนายความสาวท้าทายความอายุติธรรมให้เพื่อนจากเรื่องหย่าเพราะมีชู้เข้าฉายเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2528 ก็ยิ่งทำให้แฟนภาพยนตร์เห็นความสามารถของนาถยามากยิ่งขึ้น ส่วนในวงการละครโทรทัศน์นั้น นาถยาเริ่มต้นโดยได้รับการชักชวน จากกันธรีสิมเสถียรให้มาแสดงละครโดยมีผลงานที่สำคัญเช่นแหวนทองเหลือง สงครามปากมัจจุราชจำแลงคนมีคาวิมานไม้ชำฉาบ้านศิลาทราย ผู้ชนะสิบทิศและอื่นๆ จากนั้นนาถยาก็หันไปทำธุรกิจส่วนตัวและปัจจุบันเป็นนักการเมือง ล่าสุดนาถยาเบญจสิริวัลหรือนาถยาแดงบุหงา อดีตสส.กรุงเทพมหานครเขตสะพานสูงพรรคประชาธิปัตย์ได้ให้ทีมงานยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิก พรรคประชาธิปัตย์ต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โดยมีรายงานว่านางนาถยาไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคไทยสร้าง ไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราปันเป็นหัวหน้าพรรคเรียบร้อยแล้ว โดยในการเลือกตั้งใหญ่สสครั้งหน้าพรรคไทยสร้างไทยวางตัวให้ไปลงสมัครรับ เลือกตั้งสสเขตสะพานสูง ซึ่งเป็นเขตเดิม ตั้งแต่อยู่กับพรรคประชาธิปัตย์ผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่า เมื่อเดือนพฤศจิกายน 61 นางนาถยาได้ยื่นหนังสือลาออกต่อ นายทะเบียนพรรคการเมืองของกกต.ถึง2ครั้งในวันเดียวกันโดยครั้งแรกเวลา 9:20 น.ได้ยื่นลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์ต่อมาในเวลา 13:10 น.ได้ยื่นลาออกจากพรรคภูมิใจไทย แต่ที่สุดก็ได้กลับมาอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์กระทั่งวันที่ 24 ธันวาคม 64 ได้ลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งไปสังกัด พรรคไทยสร้างไทยส่วนเรื่องในวงการบันเทิงเจ้าตัวแจ้งว่าไม่ขอหวนกลับคืนขอให้ชีวิตแบบนี้มีความดีแล้วยังคิดถึงแฟนๆละครอยู่เสมอ